มาดูอีกข่าวหนึ่งนะเรื่องของ เอส อี ซี Temporary Restraint Order would affect end Binance dot U S businesses แล้วก็ Company Claim นะฮะล่าสุดครับมีการออกมาเคลื่อนตัวของ Binance นะครับ เราเห็น เอส อี ซี เนี่ยฟ้อง Binance ฟ้อง Coinbase แล้วก็มีการ freeze ย้ำนะว่า freeze ทรัพย์สินทั้งหมดนะครับที่ Binance มี พอ freeze เนี่ยมันน่าสนใจ เงินที่มันเป็นอยู่ในบัญชีและชื่อ Binance เนี่ย เซกขออำนาจศาลคุ้มครองแล้ว freeze เลยนะครับมันหนักตรงนี้นะครับ freeze ในที่นี้คือขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้แล้วจะจ่ายเงินลูกน้องยังไง จะจ่ายเงินเดือนพนักงานยังไง จะจ่ายเงินเจ้าหนี้ยังไง บางทีมันมีเจ้าหนี้ที่ต้องเคลียร์เช็คกัน จ่ายไม่ได้นะครับ แล้วก็หลายเรื่องนะทำให้แบบก็เริ่มมีความเป็นห่วงว่าเฮ้ยมันคือการจะ shutdown completely นะ Binance dot U S หรือเปล่านะส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็ใช่แหละนะฮะก็ต้องการทำให้มันถึงขนาดนั้นเลยนะก็ปิดไปเลยเลยนะไม่ต้องไม่ต้องอยู่กันต่อไปนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่า Binance จะมีการขยับเขยื้อนนิดหนึ่งนะครับก็มีการร้องขอไปทางศาลนะบอกว่า เอ่อยื่น propose ตัวใหม่นะบอกศาลว่าช่วยปลดล็อกชั่วคราวได้ไหม ปลดล็อกเรื่องนี้ชั่วคราวได้ไหมโดยที่จะขออนุญาตนะครับโอนเงินจากไอ้ไอ้ไอ้ Binance เนี่ยไปที่บริษัท บี เอ เอ็ม แทนนะเป็น บี เอ็ม คือบริษัท บี เอ็ม BAM's Trading Service นะคือเป็นบริษัทที่อยู่ เอ่อ back Binance ยู เอส อีกทีหนึ่งนะฮะก็ที่คุณแกรี่พูดมาเสมอแหละแล้วก็คุณแกรี่ก็กล่าวหาว่าไอ้ BAM Trading Service เนี่ยก็ถูก back ด้วย BAM Global ซึ่ง BAM Global มันก็คือของ ซี ซี และ BAM Global ก็ถือหุ้น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ BAM Trading Service ซึ่งมันก็คือนอมินีเพื่อนตัวเดียวกันอะไรก็ว่าไป อันนั้นคือข้อกล่าวหานะครับไปสู้กันในชั้นศาลอีกที แต่ว่ามีการร้องขอจาก Binance ครับบอกว่า ช่วยโอนเงินออกมาชั่วคราวก่อนได้ไหมนะฮะช่วยเงินออกมาชั่วคราวก่อนได้ไหมเพื่อที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานนะฮะทุกวันนี้พนักงาน ไม่มีตังจ่ายเห็นใจหน่อยเหอะก็คนอเมริกันทั้งนั้นนะฮะก็ไม่มีตังเอ่อไม่มีเงินเดือนจะให้แล้วเพราะว่าถูก freeze อยู่อะแล้วจะทำยังไงนะฮะแล้วก็แต่ว่าแน่นอนแหละจะโอนมาที่ BAM BAM Trading Service แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรดี จะให้พนักงานเนี่ยข้างในใน Binance ยู เอส เนี่ยมีสิทธิ์ access ได้แต่ว่าไม่ใช่เจ้านะไม่ใช่เจ้าคือไม่ใช่ไม่ใช่ ซี ซี นะ นะ ซี ซี ไม่เกี่ยว ผมก็งงนะ ซี ซี มันจะไปเกี่ยวได้ไงว่า ซี ซี ก็ไม่ได้อยู่ใน Binance ยู เอส นะ ซี ซี ก็ต้องไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะแต่ว่าก็มีการ ขอร้องไปแบบนั้นนะว่าเออ ซี ซี เขาไม่มายุ่งตรงนี้หรอกนะครับขอขอเอาเงินเอามาจ่ายเงินเดือนพนักงานหน่อยนะฮะเนี่ย which exclude เจ้าใช่ไหมวงเล็บเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยคือไม่รวม ซี ซี นะครับก็ ขอก็เดี๋ยวรอดูนะว่าศาลจะพิจารณาอย่างไรนะฮะ อืมจากการคำคุ้มครองของศาลนะให้ freeze Binance แบบนี้นะจากกลตสหรัฐโอเค พาไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ เรื่องของ Circle นะครับ ซี อี โอ Circle นะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของท่าทีของกลตสหรัฐที่จัดหนักจัดเต็มใส่กับ คริปโตเคอเรนซีรวมถึง Stablecoin ด้วยนะครับ Circle เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นบริษัทที่ทำตัว ยู เอส ดี ซี นะครับก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Coinbase อยู่แล้วนะครับ Stablecoin ตัวดีนะครับก็มีการย้ำอีกรอบนะครับว่าโลกนี้ยืนยันนะว่าโลกนี้ต้องการ Stablecoin นะฮะแล้วก็ถ้า อเมริกาใช้ท่าทีแบบนี้แล้วก็มันคือการผลักคริปโตเคอเรนซีออกไปนอกประเทศแล้ว Stablecoin ก็จะอยู่ในประเทศไม่ได้นะครับแล้วก็พยายามจะพูดถึงข้อดีของ Stablecoin นะครับข้อดีของ Stablecoin ที่คุณคุณ ซี อี โอ แกพูดออกมาเนี่ยก็น่าสนใจนะแกบอกว่า Stablecoin ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอย่างเช่น ยู เอส ดี ซี เนี่ย เป็นตัวช่วยให้ดอลลาร์มีเสถียรภาพนะอืมฟังแล้วโอ้ยังไงนะฮะก็เขาบอกว่าก็มันจะทำให้โลกคริปโตเนี่ยยังคงต้องเทรดด้วยดอลลาร์อยู่ไงถึงจะเป็น stable coin ก็ตามนะครับก็ไม่ไปเทรดด้วยฮ่องกงดอลลาร์ stable coin หรือไปไม่เทรดด้วยยูโร stable coin นะครับ มันทำให้สุดท้ายแล้วทั้งโลกก็ยังต้องมาอ้างอิงที่ดอลลาร์นะครับแล้วก็มี อำนาจบางอย่างก็จะไม่เสียไปแต่การที่ เซก ทำแบบนี้แล้วผลักดันไอตัวคริปโตเคอเรนซีออก stable coin อยู่ไม่ได้โดยเฉพาะยิ่ง ยู เอส ดี ซี แล้วก็ ยู เอส อะไรบางอย่างนะพวก stable coin ที่เป็น ยู เอส ดี เนี่ยออกไปให้หมด แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกประเทศเขาก็จะไปสร้าง stable coin สกุลเงินตัวเองและสุดท้ายเนี่ย ค่าของไอ้ ไอ้ดอลลาร์เนี่ยมันก็จะถูก I mean ทำให้มันลดลงนะคนก็อาจจะไม่ค่อย recognize ก็ได้นะสุดท้ายแล้วมันเป็นผลเสียกับดอลลาร์มากกว่านะอะไรแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่ คุณ ซี อี โอ ของ Coin Circle เนี่ยออกมาพูดนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็อยากจะพาทุกท่านมาดู ผลกระทบเล็กน้อยนะครับจากการฟ้องร้องของ เซก ต่อ Binance และ Coinbase นี่น่าสนใจนะครับโดยที่มีการรวบรวมข้อมูลนะครับเจ็ดวันอันตรายเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย Binance ฮะ โดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ โดยที่ บี ที ซี เนี่ยโดนไปประมาณ คือคือมียอดถอนนะพูดง่ายนะโดนถอนออกเนี่ย withdraw immediately นะงั้นเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย Binance สูญเสีย บี ที ซี จากกระเป๋าตัวเองเนี่ยที่ที่ที่คนมาฝากไว้เนี่ยประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่ายังแข็งแกร่งอยู่นะครับแต่ก็เสียไป สี่หมื่นสองร้อย บี ที ซี ก็เยอะอยู่นะฮะก็เยอะอยู่นะ สี่หมื่น กว่า บี ที ซี อ่ะ อืมนะก็คิดดูว่าเงินกี่บาทนะครับแล้วก็สูญเสีย อี ที เอช ไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจาก อี ที เอช ที่ถืออยู่นะในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมานะมีคนมาถอนนะ สามแสนสองหมื่นสี่พัน อี ที เอช นะน่าสนใจนะครับแล้วก็เอ่อ ในข่าวเนี่ยมีรายงานนะบอกว่าแต่เหรียญที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดไม่ใช่ บี ที ซี กับ อี ที เอช นะมันคือ stable coin นะครับโดยที่ stable coin เนี่ยเอ่อเฉพาะในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย decline ไป ยี่สิบ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย decline นะฮะ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ว้านะฮะ over past week นะ เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย stable coin ก็เทียบเท่าเงินสดนะเป็นดอลลาร์เนี่ยหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ Binance หนักนะหนักเอ่ออยากให้ประเมินสถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวว่างๆจะเอาข้อมูลอย่างนี้มาเล่าให้ฟังนะบางทีอย่าไปสนใจแค่คดีอย่างเดียวบางทีเนียนๆเนี่ยเวลามันผ่านไปแบบเนียนๆเนี่ยคนเอาออกไปเยอะแล้วนะฮะก็ย้ำมาคำเดิมนะถ้าเพื่อนๆจะถามอีกว่า Binance เชื่อใจได้ไหมปลอดภัยได้ไหมเอ่อ Binance เชื่อใจได้ไหมคำถามแรกคือผมไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นแหละครับนะฮะก็อย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครเลยนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า Binance จะต้องไม่ดีด้วยนะฮะก็ต้องแยกแยะระหว่างสองคำถามนะฮะแล้วก็เอาออกไหมก็อย่างที่เคยบอกนะครับถ้าคุณไม่ได้เทรดคุณจะทิ้งไว้เฉยๆไว้ใน Exchange ทำไมนะครับทิ้งไว้ให้โดนเหรอทิ้งไว้ให้แตกเหรอนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่อยากจะฝากไว้นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ collapse นะครับ in November เอ่อ สองพันยี่สิบสอง นะครับตั้งแต่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มสลายลงเนี่ยในช่วงพฤศจิกาเดือนไอปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ stable coin อย่าง Binance เชื่อไหมนะครับถ้า เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย stable coin ลดไป ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้านับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเดือน สิบเอ็ด นะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ย stable coin ของ Binance เนี่ยลดลงไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโหดมากเลยนะ fallen dropping เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลไม่มีอะไรมากครับก็เกิดจากกลต.สหรัฐนั่นแหละที่ไปที่ไปฟ้อง Paxos นะฮะทำให้ บี ยู เอส ดี มีปัญหานะครับการที่ บี ยู เอส ดี มีปัญหาเนี่ย Binance หนักเหมือนกันนะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของ stable coin ที่มีถ้านับตั้งแต่ปีที่แล้วนะถ้านับแค่ เจ็ด วัน ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเฝ้าติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับข่าวข่าวเรื่องพวกนี้ผมว่าโคตรสำคัญเลยนะฮะเดี๋ยวเพอๆอีกทีก็ไม่เหลือตังค์ละ